สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่ Somwang ก็จะเอาเรื่องเงินเดือนมามาเล่าให้ฟังนะคะว่า ว่าเงินเดือนของพยาบาลที่นี่ เป็นยังไงแล้วก็ แบ่งกัน ออกไปกี่ประเภทว่า ว่าพยาบาลแบ่งออกไปกี่ประเภทแล้วเงินเดือนก็ไม่ไม่เท่ากันเลยนะคะ อันอันอันดับแรกพี่ก็จะพูดถึงพยาบาลที่จบปริญญาตรีเลยนะคะ คือก็คนที่จบมีใบประกอบวิชาชีพก็เป็นพยาบาลนะคะแล้วก็สามารถทำงานได้ที่แผนกโรคไตโรคหัวใจ โรคปอด แล้วก็โรค มะเร็งแล้วก็โรคแผนกติดเชื้อหรือว่า แผนกจิตเวชก็ได้นะคะนี่นี่เราสามารถทำงานได้ได้ทุกที่ ได้ทุก ทุกทุกแผนกค่ะคือพยาบาลที่ที่จบมา จบปริญญาตรีมานะคะเพื่อนๆเงินเดือนก็เริ่มที่จาก ประมาณ ประมาณแสนแสนหนึ่งเนี่ยค่ะแสนบาทนะคะเพื่อนๆอันเนี้ย แล้วแต่ถ้าถ้าเราทำงาน สักปีสองปีมันก็อาจจะ เพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นให้ค่ะ อันที่สองพี่ก็จะมาเล่าถึง พูดถึงพยาบาลแผนกจิตเวชนะคะ แผนกจิตเวช ที่ที่พูดถึงนี่คือคนที่เขาเรียนต่อปริญญาตรีปริญญาโทปีหนึ่งอะค่ะเขาก็จะได้แสนสี่นะคะเพื่อนๆประมาณประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็อันที่สามก็คือ พยาบาลประจำอำเภอนะคะอันนี้เขาก็จะเรียนต่อปริญญาโท ปีกับสี่เดือนเนี่ยค่ะ ก็ก็จะได้ประมาณ สาม ประมาณหมื่นแสนแสนสี่แสนสี่หมื่นนะคะ แล้วก็ อันนี้เขาไม่ไม่มีไม่มีค่าค่ากะค่าอะไรนะคะ เพราะว่าพยาบาลที่ทำประจำอำเภอนี่คือ เขาจะทำตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะคะ แล้วเสาร์อาทิตย์เขาก็ไม่ต้องทำเขาก็ก็ดีไป เขาไม่ต้องทำแบบเหมือนเข้าเวรเหมือนเหมือนพยาบาล ท่านอื่นนะคะ แล้วก็อันที่สี่คือเป็นพยาบาลอ่ารถพยาบาลค่ะ อันนี้ก็ได้ประมาณแสนสี่เหมือนกัน แต่ อันนี้นะคะ เพื่อนๆคนที่พยาบาลที่จบใหม่ ถ้าอยากทำงานด้านนี้เขาก็จะให้ทำควบคู่กับการ การทำทำที่เป็นรถพยาบาล แล้วก็ทำที่แผนก ธรรมดาไปด้วยค่ะ เพราะว่าเขาเขาจะให้เราฝึก ฝึกไปด้วยในปีหนึ่ง แล้วก็เขาก็จะให้ไปสอบ สอบเพราะว่าสอบแล้วก็ สอบ มันจะมีสอบแบบ เขาเรียกอะไรนะคะ เขาจะมีทดสอบอะค่ะว่าเราจะทำผ่านหรือเปล่า ถ้าทำไม่ผ่านก็ไม่สามารถเป็นพยาบาลรถพยาบาลได้ค่ะ เขาจะมีบททดสอบอยู่นะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องเรียนต่อปริญญา ปริญญาโทค่ะ คือ ก็เป็นพยาบาล รถพยาบาลได้ค่ะ แต่เขาจะมีใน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 คลาสของใน ในที่ทำงานของเขาเขาจะมีเรียนพิเศษควบคู่ไปด้วยกับการทำงานของเขาอะค่ะ แล้วก็พยาบาลอันที่ห้านี่เป็นพยาบาลเด็กนะคะ พยาบาลเด็กนี่คือก็ต้องเรียนต่อปีหนึ่งค่ะ ถ้าถ้าเป็นพยาบาลเด็กธรรมดา บางส่วนก็ไม่ต้องเรียนนะคะ แต่แต่อันนี้พี่จะมาพูดถึงคนที่เขาเรียนต่อปริญญาโทนะคะ แล้วก็เขาจะได้เงินเดือนประมาณ หมื่นสี่พัน อันนี้ก็ยังไม่รวมค่ากะค่าอะไรนะคะ ค่าถ้าค่าค่าพิเศษนี่ก็คงประมาณ หมื่นหก หมื่นเจ็ดพัน นะคะ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ แสนหก แสนเจ็ดพัน นะคะ แล้วอันที่อันที่ห้าอันที่หกนะคะ พี่ก็จะมาพูดถึงพยาบาล วิสัญญีค่ะ เขาก็จะได้ประมาณ อ่าแสนแสนหกนะคะเพื่อนๆแสนหกนี่ก็ประมาณ แสนหกแล้วก็รวมค่าพิเศษเขาด้วยก็คงประมาณ แสนแปดแสนเก้านะคะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เป็นมาพูดถึงพยาบาลห้องห้องผ่าตัดนะคะ เขาก็จะได้ประมาณแสนสี่อันนี้ก็คง รวมทั้งค่าพิเศษด้วยก็ประมาณแสนเจ็ดนะคะ ประมาณนั้นนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ ไม่แน่ไม่ไม่ไม่กล้าบอกไปตรงๆว่ามันเท่าไหร่ตัวเลขนะคะ แต่ก็ประมาณ แค่ประมาณว่าแสนเจ็ดประมาณนี้ค่ะ แล้วก็พยาบาลดูแลผู้ป่วยหนักนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ประมาณ จะได้แสนแสนเจ็ดแสนเจ็ดแสนแสนเจ็ดแสนแปดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็พยาบาลผดุงครรภ์พยาบาลผดุงครรภ์นี่เงินเดือนก็จะค่อนข้างสูงหน่อย เพราะว่าที่นี่ขาดแคลนมาก แต่พยาบาลเกือบทุกสายเลยค่ะที่นี่ขาดแคลน พยาบาลผดุงครรภ์นะคะก็จะได้ประมาณแสนหกนะคะแสนหกแสนหกแสนเจ็ดอันนี้ยังไม่รวมค่าพิเศษของเขานะคะ ก็คงประมาณเกือบเกือบสองแสนนะถ้าถ้าเขาทำพิเศษด้วยนะคะเพื่อนๆ แต่ที่ที่พี่พูดมาทั้งหมดนะคะอ่ามันก็อันนี้คือยังเราเขายังไม่ได้หักภาษีนะคะเพื่อนๆเพราะว่าแล้วแต่เขต เขตไหน ถ้าถ้าเขตอ่าของที่พี่อยู่นี่เขาจะหักภาษีประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากอย่างเช่นเราหนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ยเขาจ่ายให้เราร้อยหนึ่งอ่ะเขาหักไป สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ สวีเดนก็มีชื่อเสียงเกี่ยวกับการเสียภาษีแพง ที่สุดในโลกก็ว่างั้นเถอะ แล้วก็แต่เราแต่พี่ก็ไม่ได้ว่าจะเอามาบ่นนะคะ เพราะว่าการเสียภาษีมันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งคือ อ่ามันเอาไปช่วยอ่า อ่าการรักษาพยาบาล อ่า ลูกเราที่โรงเรียนก็มีอาหารกลางวันกิน แล้วก็เราก็ไม่ต้องเสีย ค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ถ้าถ้าลูกเราเรียนถึงม หก หรือว่าถึงปริญญาตรี ทุกอย่าง เราเหมือน ได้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 สิ่งตอบแทนตรงนี้ค่ะ เสียภาษีคนที่นี่เขาก็ยอมเสียให้ โดยโดยไม่ไม่ ไม่บ่นถึงเขาจะบ่นแต่เขาก็ไม่ได้บ่นอะไร คนสวีเดนเขาไม่บ่นกันค่ะ ถ้าเขาเสียภาษีเขาก็ยอมรับนะคะ ว่าเขา เขาเสียไปแล้วเขาก็ได้ตอบแทนมาค่ะ นั่นแหละค่ะ วันนี้ก็ พี่ก็เอามาพูดถึงเกี่ยวกับการ การเป็นพยาบาลของที่นี่นะคะ แล้วเงินเงินเดือนพยาบาลที่นี่นะคะ ค่าตอบแทนมันก็ก็ก็พอ พอสมควรค่ะ แต่ไม่ถึงกับ ดีมากเท่าไหร่ เพราะว่าทุกๆคนก็รู้ว่างานพยาบาลของพวกเรามันเป็นงานที่ ที่ที่ ที่หนักเอาการเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ทุกคนก็ ขอให้ตั้งใจทำงานให้ดีที่สุด เพราะว่าเราเลือกสายอาชีพนี้แล้วใช่ไหมคะถ้าถ้า ถ้าเราเลือกมาที่จะทำมาทำงานทางด้านนี้แล้วเราก็ขอให้ทำให้ดีที่สุด เพราะว่า ถ้าไม่ถ้าไม่อยากทำงานทางด้านนี้ก็คงไม่เลือกจะมาทำใช่ไหมคะเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวพี่ก็ขอขอบคุณเอาไว้ณที่นี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้พี่ด้วยนะคะถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็ขอให้ เขียนคอมเมนต์มาได้เลยค่ะแล้วก็ถ้าพี่ตอบได้พี่ก็จะตอบถ้า ถ้าว่างนะคะเพราะว่าพี่ก็ทำงาน ทำงานทุกวัน จันทร์ถึงศุกร์เช่นกันค่ะทำตอนเช้า จะเลิก เจ็ดโมงเช้าถึงสามโมงครึ่งนะคะวันนี้เดี๋ยวพี่ก็ขอขอบคุณเอาไว้แค่นี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ